พระพุทธเจ้าสอนชัดนะครับว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตนะครับ ก็หมายความประมาณว่าทุกสิ่งที่เราประสบอยู่ครับ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันเป็นผลจากเหตุปัจจัยที่เราสร้างขึ้นเอง ไม่ใช่ใครเอาไปเก็บไว้หรือถือแทนได้ครับ ทีนี้เมื่อโยงเข้ากับหลักปฏิจจสมุปบาทนะครับ จะเห็นว่าชีวิตเคลื่อนไปตามเหตุและผลที่สืบต่อกันนะครับ อย่างตั้งแต่อวิชชานำไปสู่การปรุงแต่งก่อให้เกิดวิญญาณเกิดกายใจอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติอะไรครับ แล้วก็สุดท้ายคือความแก่ตายแล้วก็ทุกโศกอะไรประมาณนี้นะครับ คือทุกขั้นนะครับ มันล้วนมีเหตุผลรองรับทั้งหมดนะครับ ไม่เว้นช่องว่างให้สิ่งเหนือธรรมชาติ ยื่นมือเข้ามาเปลี่ยนแปลงแทนได้เลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเปลี่ยนได้คือเหตุที่เรากำลังสร้างในปัจจุบันนะครับ ถ้าหากเราสั่งสมกุศลจนเป็นนิสัยครับ จิตก็จะโน้มและเคยชินไปในทางดี กรรมดีก็ย่อมส่งผลให้เป็นสุข นี่แหละครับ คือการกำหนดชะตาชีวิตตัวเอง นั่นก็คือการปฏิบัติเพื่อทิ้งอกุศลครับ ฉะนั้นการฝากดวงครับจึงไม่มีอยู่จริงในทางพุทธ แต่สิ่งที่มีจริงแน่ๆ คือการสร้างเหตุปัจจัยด้วยกายวาจาใจของเราเองครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนนะครับ ว่าตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทาง ส่วนการเดินไปต้องทำด้วยตนเอง ทีนี้ในมุมมองผมนะครับ ถ้าการฝากดวงมีจริงนะครับ พระพุทธเจ้าคงไม่จำเป็นต้องอธิบายกระบวนการทั้งหมดอย่างละเอียดลึกซึ้งใช่ไหมครับ คือผมเข้าใจนะครับว่า ธรรมะครับบางทีมันฟังยาก การจะเข้าถึงธรรมในแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน หลายคนนะครับเลยชอบหาทางที่ง่ายกว่า อย่างบางคนนะครับมีศรัทธาในศาสนาอยู่แล้วครับ แต่พอเจอการปฏิบัติธรรมก็มักรู้สึกว่ามันยาก ไม่รู้จะเริ่มยังไง ฟังธรรมก็ดูซับซ้อนเข้าไปอีก ก็เลยฝากดวง เพราะมองว่าเป็นทางลัดจะได้โชคดี เงินไหลเข้ากระเป๋าแล้วก็ไปสวรรค์อะไรแบบนี้ ซึ่งในทางพุทธครับมันไม่มีทางลัดนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการลงมือปฏิบัติจริงๆเท่านั้น พระอาจารย์หลายท่านนะครับ จึงสอนว่าอย่าเพิ่งติดอยู่กับความสงสัยให้ลองปฏิบัติให้จิตสงบก่อน แล้วปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้นเองอะไรแบบนี้ครับ อันนี้แล้วแต่ทริคบางท่านนะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่สั่งสมมาครับบางคนฉลาดมากฟังธรรมประโยคเดียวก็เข้าใจได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าครับ ต่อให้ ฟังคลิปเดิมซ้ำๆอะครับ มันก็ไม่เคยเหมือนเดิมสักครั้ง เพราะทุกครั้งที่ฟังอะครับ มันจะมีแง่มุมใหม่ๆผุดขึ้นมา เหมือนธรรมะมันจะเปิดเผยความลึกซึ้งทีละชั้นตามระดับสติปัญญาที่เรามีอยู่อะครับ ขอบคุณครับ